Hello everyone สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับ Teacher T.Look-Odd ในรายวิชาภาษาอังกฤษเหมือนเดิมค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปขึ้นเรื่องใหม่ teacher อยากจะพานักเรียนทุกคนนะคะ ลองไปทบทวนคำศัพท์คำเก่านะคะ ในเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก่อนค่ะว่านักเรียนเรียนอะไรไปแล้วบ้าง และเราจะมาเรียนอะไรอันใหม่ในอาทิตย์นี้ค่ะ แล้วลองมาดูกันเลยค่ะคำศัพท์คำเก่านะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะ ที่นักเรียนเรียนไปแล้วนั้น อ่ามีทั้งหมด หก คำนี้ใช่ไหมคะ คุ้นเคยเนาะอ่าลองลองทบทวนและออกเสียงกันอีกรอบนะคะคำแรกค่ะ
Good morning. Good morning.
อ่า Good morning Good morning ก็คือสวัสดีตอนเช้านั่นเองค่ะคำที่สองค่ะ ฟังแล้วออกเสียงตามด้วยนะ
Good afternoon. Good afternoon.
Good afternoon Good afternoon ก็คือสวัสดีตอน ตอนบ่ายถูกต้องค่ะ ตอนบ่ายนะคะ teacher ให้ใช้หลังเที่ยงถึงหกโมงเย็นนั่นเองค่ะ ต่อไปคำที่สามค่ะ
Good evening. Good evening.
Good evening Good evening Good evening ก็คือสวัสดีตอนเย็นนั่นเองค่ะ เราใช้คำนี้ก็คือหลังหกโมงเย็นไปแล้วนะคะ ต่อไปอันนี้เป็นคำที่ใช้ในการบอกเวลาเข้านอนนะคะ ก็คือราตรีสวัสดิ์นั่นเองหรือว่าบางคนอาจจะบอกฝันดีใช่ไหมภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า
Good night. Good night.
Good night Good night ก็คือสวัสดีเอ่อไม่ใช่สิ ขอโทษค่ะใช้คำว่าภาษาไทยจะแปลว่าราตรีสวัสดิ์ค่ะ ต่อไปอันนี้เป็นคำทักทายนะคะ พื้นฐานซึ่งพวกเราป .สาม แล้วเนาะเราก็รู้จักกันอยู่แล้วค่ะคำนี้ออกเสียงว่า
Hello. Hello.
Hello Hello ก็คือสวัสดีนั่นเองค่ะ ต่อไปคำสุดท้ายเป็นคำที่ใช้บอกลานะคะ ว่าลาก่อน ออกเสียงว่า
Goodbye. Goodbye.
Goodbye Goodbye หมายถึงลาก่อนแล้วเจอกันใหม่ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็มาทบทวนคำศัพท์ชุดนี้ค่ะ ซึ่งคำศัพท์ชุดนี้ก็ยังอยู่ในออยู่ในใบในใบความรู้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะนี้เป็นสี่คำค่ะลองมาทบทวนกันนะคะคำแรกค่ะนักเรียนจำได้ไหมคะคำนี้ออกเสียงว่าอะไรอ่าคำนี้ออกเสียงว่า
Friend. Friend.
Friend friend แปลว่าเพื่อนนะคะ ต่อไปคำที่สองค่ะ สถานที่ที่คุ้นเคยไหมคะอ่าแต่ช่วงนี้อาจจะไม่ได้มานะคะ เพราะเนื่องจากเนื่องจากติดสถานการณ์เกี่ยวกับโรคระบาดเนาะอ่าอันนี้ออกเสียงว่า
School. School.
School school แปลว่าโรงเรียนค่ะ ต่อไป อ่า อันนี้ใครเอ่ย นี่ไง นี่ไง นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ เรียกว่าอะไรนะคะ ถูกต้องค่ะ ออกเสียงว่า
Teacher. Teacher.
Teacher teacher ก็คือคุณครูนั่นเองค่ะ ต่อไป อันนี้เป็นประโยคคำถามนะคะ ไม่ถือว่าเป็นคำศัพท์ แต่ก็อ่า teacher ให้ไว้ใช่ไหม เป็นการที่จะถามใครสักคนว่าคนนั้นคือใคร อ่า ออกเสียงว่า
Who's that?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  Oh, who's that? นั่นใครหรอ อ่า ต่อไปค่ะ เราลองมาดูประโยคข้างล่างกันค่ะ อันนี้เป็นการฝึกนะคะ ฝึกถาม ตอบว่าคนนั้นเป็นใคร คนนั้นคือตึ๊ดชื่ออันนี้ใช่ไหมอ่ะ ทีนี้เราลองมาดูค่ะ ตัวอย่างอันแรกนะคะ ที่เชื่อยกตัวอย่างคนนี้เลยเนาะ อ่ะ ลองดูซิเขาพูดว่าอะไรเนี่ย
Who, who's that? That's my sister, Wendy.
อ่า ออสการ์ ออสการ์คือคนนี้นะคะ คนนี้คือทอม ออสการ์ถามว่า who's that? Who's that? นักเรียนสามารถออกเสียงตาม teacher ได้นะคะ เขาก็ตอบว่า that's my sister Wendy. That's my sister Wendy. Sister is mean น้องสาวหรือว่าพี่สาวนะคะ Wendy ข้างหลังนี้ก็คือชื่อของเขาค่ะ ก็คือชื่อของคนนี้นะคะ อ๋อ ถามว่า ออสการ์ถามว่านั่นใครเหรอ ทอมก็ตอบว่า อ๋อ นั่นเป็นพี่สาวของฉันเองแหละ ชื่อ Wendy ต่อไปค่ะ คำที่กำหนดให้ก็คือคำว่า friend กับคำว่า Lynn ใช่ไหมคะ แสดงว่าจะเดาได้ไหมคะว่าเขาน่าจะเป็นใคร อ่า เราไปดูกันเลยค่ะ
Who's that? That's my friend, Lynn.
อ่า who's that? นั่นใครเหรอ ทอมตอบทันทีเลยค่ะ That's my friend. That's my friend Lynn อ่ะ friend is mean เพื่อนใช่ไหมคะ นั่นก็คือใครคะ เพื่อนของฉันนั่นเองค่ะ ชื่อ Lynn อ่า ส่วนสามตัวอย่างที่เหลือนะคะ ที่เชื่ออยากให้เราลองกลับไปอ่านในใบความรู้ดูนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเรียนคำศัพท์ทบทวนคำศัพท์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ดูเกี่ยวกับการถามตอบนะคะไปเรียบร้อยแล้ว teacher ก็อยากจะให้เราทำแบบฝึกหัดหน้าที่หกแล้วก็หน้าที่เจ็ดนะคะ หน้าที่หกและหน้าที่เจ็ดนี้เดี๋ยว teacher จะอธิบายทีละหน้าเลยนะคะ ทีละแบบฝึกหัดเขาว่านักเรียนจะต้องทำยังไง นี้ลองนักเรียนลองดูที่หน้าที่หกก่อนนะคะ ในแบบฝึกหัดที่ห้าด้านบนนะคะ ให้นักเรียนดูที่รูปภาพค่ะ แล้วอ่านตัวหนังสือด้านล่างนะคะ ให้นักเรียนจับคู่รูปภาพกับตัวหนังสือด้านล่างค่ะ ลองดูสิคะว่าคนนั้นเนี่ยเขาชื่ออะไร เขาเป็นใคร แล้วก็จับคู่ให้ถูกต้องแค่นั้นเองค่ะ ต่อไป แบบฝึกหัดที่หกนะคะ ให้นักเรียนดูที่รูปภาพค่ะ แล้วเขียนคำศัพท์ลงไปในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ ต่อไปหน้าที่เจ็ดนะคะ หน้าที่เจ็ดในแบบฝึกหัดที่เจ็ดไม่ต้องทำนะคะ ที่เชื่อย้ำว่าไม่ต้องทำ อันนี้เป็นให้นักเรียนฟังนะคะ ดังนั้นนักเรียนไม่ต้องทำค่ะ ต่อไปแบบฝึกหัดที่แปดนะคะ ให้นักเรียนอ่านที่ประโยคคำถามด้านบนค่ะ แล้วเลือกตอบนะคะ อันนี้มีช้อยแค่สองตัวเลือกนะคะ A กับ B เท่านั้น ให้นักเรียนอ่านแล้วเลือกคำตอบที่คิดว่าถูกต้องที่สุดค่ะ เพียงคำตอบเดียวนะคะ ย้ำ เพียงคำตอบเดียวไม่ต้องวงกลมมาให้ทั้ง A ทั้ง B นะคะ ในข้อเดียวกันเลือกมาแค่ข้อเดียวว่าจะเอา A หรือว่าจะเอา B ต่อไปค่ะ ข้อข้อที่เก้านะคะ แบบฝึกหัดที่เก้านะคะ ให้นักเรียนลองอ่านค่ะ และตอบประโยคคำถามเป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวเองนะคะ เช่นเขาถามว่าอ่าเวนนี่พูดว่า Hi my name Wednesday what's your name ดังนั้นเขาถามว่า what's your name คุณชื่ออะไร หนูก็ต้องตอบเป็นชื่อของตัวเองนะคะ จะเอาชื่อคนอื่นมาตอบไม่ได้นะลูก ต่อไปค่ะ วันนี้ teacher มีบทสนทนานะคะ มาให้นักเรียนดูค่ะ แล้วลองดูกันก่อนหนึ่งรอบนะ แล้วรอบที่สองเราจะมาช่วยกันแปลทีละประโยคค่ะ
Good morning, Cindy. How are you?
I'm fine, thanks.
Bye, Mum. Goodbye, Lynn.
Hello, I'm Tom. What's your name?
Oh, hi. My name's Oscar.
Hello, everyone. This is Oscar.
Tom, who's that?
That's my friend Cindy.
And who's that?
That's Miss Parker.
Good morning, everyone.
Good morning, Miss Parker. This is Oscar.
Oscar, how do you spell it?
O S C A R.
Welcome to Green Hill School, Oscar.
ค่ะ แล้วก็ดูกันจบไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูทีละประโยคเลยนะคะ ว่าเขาพูดว่าอะไรแล้วมันแปลว่าอะไร เริ่มเลยค่ะ
Good morning, Cindy. How are you?
อ่า คนแรกนะคะ เขาทักทายว่า Good morning Cindy how are you Good morning สวัสดีตอนเช้า Cindy อ่ะเขาทักทายคนที่ชื่อ Cindy นั่นเองว่า สวัสดีตอนเช้านะ Cindy how are you How are you? How are you แปลว่าสบายดีไหม คุณสบายดีไหม อ่าลองดูสิคะว่าซินดี้ตอบว่าอะไร
How are you?
I'm fine, thanks.
อ่าซินดี้ตอบว่า I'm fine thanks. I'm fine thanks. Fine I'm fine แปลว่าอ่าฉันสบายดีค่ะ thanks ก็คือขอบคุณนะคะ ซึ่งมารยาทคนต่างประเทศเนี่ย เวลาทุกครั้งที่มีการถามนะคะ แล้วก็มีการตอบเขามักจะขอขอบคุณด้วยทุกครั้งนะคะ
Bye, Mum.
อ่าหลังจากนั้นก็มีรถคันหนึ่งขับมาจอดปุ๊บ ก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งลงจากรถใช่ไหมคะ ซึ่งคนนี้คือใครคะ ลินนั่นเอง อ่า ลินลงจากรถปุ๊บก็บอกแม่ว่า bye mom bye mom bye ก็คือลาก่อนอ่า mom ก็คือแม่ อ่าก็คือลาก่อนนะคะ คุณแม่ แล้วลองฟังสิคะ คุณแม่ตอบลินว่าอะไร
Goodbye, Lynn.
อ่า คุณแม่ตอบกลับมาว่า goodbye Lin goodbye Lin ก็คืออ๋อ goodbye Lin ลาก่อนค่ะลิน อ่า ก็คือแม่มาส่งลูกมาโรงเรียนนั่นเอง ต่อไปค่ะมาดูซิว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้น อ่า มีผู้ชายสองคนเดินมาเจอกันแล้ว อ่า ดูซิเขาจะทักทายกันว่าอะไร
Hello, I'm Tom. What's your name?
อ่า Hello I'm Tom. What's your name? อ่ะแสดงว่าสองคนนี้ต้องเคยเพิ่งเคยรู้จักเพิ่งเคยเจอกันนั่นเอง นี่เขาก็ทักเลย ทอมก็เดินมาทักเลย Hello สวัสดี I'm Tom ฉันคือทอมนะ What's your name? คุณชื่ออะไรอ้าวคุณชื่ออะไร ดูซิว่าคนนี้ตอบว่าอะไรคะ
Oh, hi. My name's Oscar.
Oh hi. Oh สวัสดี My name's Oscar. อ๋อ ฉันชื่ออะไรคะ ออสการ์ อ่า เขารู้จักกันแล้วนะ อ่า ทีนี้ภาพถูกตัดมาจากหน้าโรงเรียนใช่ไหม เข้ามาสู่ในห้องเรียนแล้ว ดูสิว่าเกิดอะไรขึ้น
Hello, everyone. This is Oscar.
อ่า ทอมเป็นคนพูดใช่ไหมคะว่า hello everyone อ่า everyone แปลว่าทุกคนนะคะ ดังนั้น hello everyone ก็จะแปลว่าสวัสดีครับทุกคน This is Oscar นี่คือเขาแนะนำนะคะ การที่แนะนำใครสักคนหนึ่งก็ใช้ this is ได้ this is Oscar นี่คือ Oscar นั่นเอง
Tom? Who's that?
อ่า ทีนี้สองคนนี้เขาก็ไปไปด้วยกันเนาะเขาก็เกิดคำถามทอมเพิ่งเอยออสการ์เพิ่งมาใหม่ขอโทษค่ะออสการ์เพิ่งมาใหม่เขาก็ยังไม่รู้จักว่าใครเป็นใครเขาก็เลยเกิดคำถามถามทอมขึ้นมาว่าทอม who's that? โอ้ทอมนั่นใครหรออ่าผู้หญิงคนนี้เขาเป็นใครลองไปฟังสิคะว่าทอมจะตอบว่าไง
That's my friend Cindy.
That's my friend Cindy อ่า That's my friend Cindy อ๋อ friend เพื่อนนี่ อ๋อ นั่นเป็นเพื่อนฉันเอง ชื่อ Cindy
And who's that?
And who's that? อ่าออสการ์สงสัยแล้ว And who's that? And แปลว่าและ และนั่นใครเหรอ ไปฟังคำตอบค่ะ
That's Miss Parker.
That's Miss Parker. That's Miss Parker ก็คือ อ๋อ นั่นคือคุณ Parker นั่นเอง
Good morning, everyone.
อ่า คุณ Parker ก็เดินขึ้นมาทักทาย เราก็พอจะเดาได้เนาะว่าคนนี้เป็นคุณครูเนาะเขาก็พูดว่า hello everyone ใช่ไหมใช่ไหมโอ้ sorry เขาพูดว่า good morning everyone ก็คือสวัสดีตอนเช้าทุกคน
Good morning, Miss Parker. This is Oscar.
อ่า ทอมก็แนะนำให้กับคุณครูได้รู้จักเลยว่า Good morning Miss Parker สวัสดีครับคุณ Parker This is Oscar ก็คือนี่คือออสการ์ครับ อ่า
Oscar? How do you spell it?
อ่า คุณครูก็พูดเลยว่าออสการ์ออสการ์ก็คือแบบออสการ์เหรอ อ่า คือการขึ้นเสียงสูงเนี่ยทำให้เรารู้ว่านั่นเป็นคำถามนะคะ How do you spell it? อ้าว มัน spell จำได้ไหมคะ spell แปลว่าสะกดใช่ไหมอ้าวแล้วมันสะกดยังไงคะ คือเขาถามว่าชื่อของออสการ์เนี่ยสะกดยังไงนั่นเอง
O S C A R.
ค่ะ ทีนี้ออสการ์ก็ตอบใช่ไหมคะ ตอบทีละตัวเลยว่าชื่อเขามีตัวอะไรบ้าง สะกดยังไงนั่นเอง
Welcome to Green Hill School, Oscar.
อ่า หลังจากนั้นคุณครูก็พูดนะคะ ประโยคสุดท้ายในบทสนทนานี้ก็พูดว่า Welcome to Green Hill School Oscar ก็คือ welcome ก็คือยินดีต้อนรับนะคะ to Green Hill Green Hill นี้เราเดาได้ว่าเป็นชื่อโรงเรียนเนาะ School ก็คือโรงเรียน ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียน Green Hill นะออสการ์อ่า ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ทีนี้หลังจากที่เราดูแบบบทสนทนาไปแล้วนะคะจะอยากให้นักเรียนทุกคนลองไปฝึกพูดเนาะในแต่ละบทสนทนาพูดซ้ำๆอาจจะลองเอาน้องมาฝึกด้วย เอาผู้ปกครองมาฝึกด้วยก็ได้นะคะ ซึ่งในแบบความรู้ที่เชื่อให้ไปมีให้ไปแล้วเนาะไอ้บทสนทนานี้นะคะค่ะทีนี้หลังจากที่เราเรียนเกี่ยวกับบทสนทนาจบไปแล้ว teacher อยากจะฝากไว้อีกหนึ่งเรื่องค่ะ teacher จะเข้าสู่ Culture Channel ก็คือวัฒนธรรมนั่นเอง ทีนี้วันนี้ teacher มีสองอันมาฝากสองเรื่องมาฝากนี่มีสองอันสองเรื่องมาฝาก วันนี้เราจะพูดถึง A View of the U K and the U S A ก็คือแยกเป็น สอง ประเทศค่ะ ก็ระหว่าง ยู เค กับ ยู เอส เอ ค่ะ เออ ยู เค กับ ยู เอส เอ มันต่างกันยังไง เอาลองไปดูค่ะ อันแรกค่ะ รูปนี้นะคะ อันแรกที่ฉันจะพูดถึงก็คืออันนี้ อ่า สังเกตนะคะว่ารูปร่างประเทศมันเหมือนประเทศมันเหมือนตัวอะไรนักเรียนลองเดาสิคะแอบดูซิว่าจะมองเหมือน teacher หรือเปล่า อ่า teacher ไม่รู้นะว่าแต่ละคนมองเป็นตัวอะไร แต่ teacher มองเป็นตัววาฬรู้จักวาฬไหมคะ อ่าวาฬที่อยู่ในทะเลนั่นเองอ่าลองดูซิว่าเหมือนวาฬไหมอันนี้คือหางนะ อันนี้คือหัวนะ อ่า อันนี้คือเป็นแผนที่ประเทศ the United States เอ่อ sorry the United States of America หรือ the ยู เอส เอ นั่นเอง ก็คือประเทศสหรัฐอเมริกาที่เรารู้จักนั่นเองค่ะ ซึ่งเนื้อหาในนี้นะคะเขาบอกว่า the U United States of America is a very big country ก็คือเขาบอกว่า ยู เอส เอ เนี่ยสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่ค่อนข้างใหญ่มากนะคะ There are fifty state state แปลว่ารัฐนะคะ ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยเขาใช้คำว่ารัฐแทน แต่ยังเป็นบ้านเราเนี่ยใช้คำว่าจังหวัดใช่ไหม แต่ว่าต่างประเทศเนี่ยใช้คำว่ารัฐ ซึ่งในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีทั้งหมด ห้าสิบ รัฐเลยค่ะ ห้าสิบ คือ ห้าสิบ รัฐเลย The capital is Washington ดี ซี เขาบอกว่า the capital เนี่ยแปลว่าเมืองหลวง อ่า เหมือนบ้านเราเมืองหลวงก็คือกรุงเทพมหานครใช่ไหมคะ อย่างที่สหรัฐอเมริกาเขาบอกว่าเมืองหลวงของเขาเนี่ยก็คือเมืองวอชิงตัน ดี ซี นั่นเอง ค่ะ ต่อไปเราย้ายค่ะ เราย้ายข้ามมาเลยเราจากสหรัฐอเมริกาข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ก็คือฝั่งนี้นั่นเองนะคะ ฝั่งนี้เป็นเป็นแผนที่ประเทศ ยู เค ค่ะ อ่า ซึ่งอ่าที่ฉันจะเรียกว่าประเทศ ยู เค ไม่ได้ ยู เค เนี่ยเขาใช้คำว่าสหราชอาณาจักร ซึ่งในสหราชอาณาจักรหรือว่าใน ยู เค เนี่ยมันจะประกอบด้วย สี่ ประเทศนะคะ สี่ ประเทศนะ สี่ ประเทศนี้รวมกันเป็นอันเดียว เรียกว่า ยู เค อ่า หรือว่าสหราชอาณาจักรนั่นเองค่ะ ซึ่งในเนื้อหาภาษาอังกฤษนะคะ เขาให้มาว่า there are four countries in the United Kingdom หรือว่า ยู เค นั่นเอง เขาบอกว่ามี สี่ ประเทศอยู่ในสหราชอาณาจักรนะคะ ได้แก่ Scotland Northern Ireland Wales and England ก็คือ สี่ ประเทศได้แก่ สกอตแลนด์ ไอซ์แลนด์เหนือ เวลส์ แล้วก็อังกฤษค่ะ ซึ่งปกตินะเราก็จะคุ้นเคยกับอังกฤษมากกว่าเนาะ ปกติเรารู้จักคำว่า ยู เค นักเรียนก็อาจจะรู้จักว่าอ๋อประเทศอังกฤษไง ประเทศอังกฤษไง แต่จริงๆแล้วอังกฤษเนี่ยก็คือเป็นประเทศหนึ่งเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นประเทศหนึ่งที่อยู่ใน ยู เค หรือว่าสหราชอาณาจักรนั่นเอง ทีนี้อันสุดท้ายนะคะ The capital of the U K is London อ่ะ อันนี้ถึงต่อให้เขาจะมีทั้ง สี่ ประเทศเลยนะคะ แต่ว่าเมืองหลวงเนี่ยเขาก็มีแค่เมืองเดียวค่ะ ก็คือลอนดอน ซึ่งลอนดอนเนี่ยก็อยู่ในประเทศอังกฤษนั่นเองค่ะ อ่า อันนี้นะคะ teacher ก็มี อันนี้มีรูปมาให้ดู ซึ่งรูปแรกนะคะ ดูที่เมาส์นะ รูปแรกนะคะ อันนี้เป็นธงชาติของ ยู เอส เอ ค่ะ หรือว่าสหรัฐ เอ้ย สหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ ซึ่งข้อสังเกตนะคะ นักเรียนจำได้ไหม ด้านหน้าเมื่อกี้นี้teacher บอกไปแล้วว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยประกอบด้วยทั้งหมด ห้าสิบ รัฐใช่ไหม นักเรียนสังเกตไหมคะ ดาวที่อยู่บนธงชาติของสหรัฐนะคะ ก็จะมีทั้งหมด ห้าสิบ ดวงค่ะ มันก็จะเท่ากับจำนวนรัฐในประเทศของเขาใช่ไหมคะ อ่า นี่เป็นข้อสังเกตนะ ถ้าเป็นธงของสหรัฐอเมริกาจะมีดาวอยู่บนธงนะคะ แต่ว่าฝั่งนี้เป็นธงของเอ่อ ยู เค หรือว่าสหราชอาณาจักรค่ะ ซึ่งธงอันนี้ก็จะไม่มีดาวนะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าสีมันคล้ายกันมาก ดังนั้นนักเรียนต้องมองหาจุดต่างนะคะ ว่าเอ๊ะอันนี้ธงชาติของสหรัฐหรือเปล่านะหรือว่าอันนี้ธงชาติของอังกฤษนะอ่ะต้องแยกให้ออกนะคะ อันนี้เชอก็บอกไปแล้วนะ อย่าลืมนะ อเมริกาต้องมีดาวนะ ต่อไปค่ะ รูปด้านล่างค่ะ อันนี้เป็นอ่าเขาเรียกว่าทำเนียบขาวแล้วค่ะ หรือว่า White House นะคะ นักเรียนอาจจะเคยเห็นหรือว่าเคยได้ยินจากในหนังนะ ซึ่งอันนี้เป็นทั้งสถานที่พำนักหรือว่าสถานที่อ่าเขาเรียกว่าสถานที่อยู่อาศัยแล้วกัน แล้วก็สถานที่ทำงานของประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานั่นเอง ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นสัญลักษณ์ของลอนดอนเลยค่ะ อ่า อันนี้นะคะเขาเรียกว่า Big Ben หรือว่าหอนาฬิกา Big Ben นะคะ ซึ่งเป็นหอเป็นนาฬิกาที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเลยสัญลักษณ์ของลอนดอนเลยคืออันนี้ค่ะ อ่ารถรถรถอ่าเขาเรียกว่ารถบัสใช่ไหมสีแดงๆนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราเนี่ยได้เรียนรู้ทั้งคำศัพท์อ่าอ่าเรียกบทสนทนาเนาะ แล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับทั้ง ยู เอส เอ แล้วก็ ยู เค ไปเรียบร้อยแล้ว teacher ก็อยากจะฝากให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ แปด นะคะ ถึงหน้าที่ สิบเอ็ด เลยค่ะ ทีนี้ teacher จะอธิบายให้ฟังทีละหน้าแล้วก็ทีละบทไอทีละแบบฝึกหัดเลยนะคะ ว่านักเรียนต้องทำยังไง ที่เราไปดูก่อนค่ะ ในหน้าที่ แปด นะคะ ให้แบบฝึกหัดที่ สิบ ให้นักเรียนนะคะ ลองย้อนกลับไปดูในบทสนทนาของเรา อ่านแล้วก็ดูค่ะว่าแต่ละคนในรูปเนี่ยเขาพูดว่าอย่างไร แล้วจับคู่คำพูดกับตัวละครที่พูดเนี่ยให้ถูกต้องค่ะ ต่อไปแบบฝึกหัดที่ สิบเอ็ด ด้านล่างนะคะ ให้นักเรียนวาดรูปคุณครูที่นักเรียนชื่นชอบค่ะ จะเป็นคุณครูคนไหนก็ได้ในโรงเรียนเรานะคะ หรือว่าจะเป็นคุณครูที่นักเรียนเคยเรียนมาแล้วนะคะ ให้วาดลงไปค่ะ แล้วก็ระบายสีตกแต่งให้สวยงาม หลังจากนั้นให้นักเรียนเขียนชื่อคุณครูนะคะ ไว้ด้านล่างด้วยค่ะว่าคุณครูคนนั้นชื่ออะไร ต่อไปค่ะแบบฝึกหัดหน้าที่เก้านะคะ หน้าที่เก้าและแบบฝึกหัดที่สิบสองนะคะ ให้นักเรียนดูที่รูปภาพค่ะ แล้วก็นำคำศัพท์ด้านบนค่ะ ลงมาใส่ในช่องตรงนี้ให้ถูกต้องให้สอดคล้องกับรูปภาพนะคะ ไม่ใช่รูปภาพทำอย่างหนึ่งแล้วก็คำศัพท์เป็นแบบหนึ่งไม่ได้นะ ลองไปดูค่ะในใบความรู้นะที่เชื่อมีคำศัพท์ไว้ให้ในนั้นแล้วนะ ต่อไปแบบฝึกหัดที่สิบสามด้านล่างนะคะ มันจะมีคำศัพท์ให้ค่ะ ใช่ไหมที่อยู่ในช่องสีสีด้านด้านหลังตัวเลขอะค่ะ แต่ว่าคำศัพท์นั้นอะ เอ่อตัวหนังสือมันสลับกันอยู่ มันยังเป็นคำที่ยังอ่านไม่ออกเนาะ ที่เชออยากจะให้เอาคำในนั้น ตัวหนังสือในนั้นนะคะ มาสลับเรียงกันใหม่ให้เป็นคำที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ใส่ไว้ในช่องว่างได้เลยค่ะ อ่าต่อไปนะคะ หน้าที่สิบค่ะ ให้นักเรียนดูรูปภาพน้องนกแก้วทั้งสองตัวนี้นะคะ น้องนกสองตัวนี้เขากำลังทำอะไร แล้วก็แปล อ่าคำพูดที่อยู่ด้านข้างนะคะ แล้วนักเรียนลองดูซิว่าคำนี้มันน่าจะคู่กับรูปไหนมากกว่ากัน แล้วก็จับคู่ให้ถูกต้องค่ะ และหน้าสุดท้ายนะคะ หน้าสุดท้ายอันนี้ที่ฉันอยากจะให้นักเรียนลองดูค่ะ ดูที่รูปภาพนะคะ แล้วก็ลองเดาซิ ว่าแต่ละอันเนี่ยมันจะต้องเป็นสิ่งของที่อยู่ในประเทศอะไรระหว่าง ยู เอส เอ กับ ยู เค นะคะ ให้เรียนไปที่ภาพนะคะ แล้วก็โยงไปหารูป เอยเอา โยงจากรูปไปหาตัวหนังสือนะคะ ว่าจะเป็น ยู เอส เอ หรือ ยู เค กันแน่ค่ะ
ค่ะ หลังจากที่นักเรียนเรียนจบไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมทำการบ้านของ teacher และถ้านักเรียนคนใดไม่เข้าใจ สงสัยก็สามารถติดต่อสอบถามโทรหา teacher ได้จากช่องทางที่ teacher ให้ไปในแบบฝึกหัดนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย